Happy birthday
Birthday to you. Happy birthday to
Happy birthday to you.
you. Happy birthday,
Happy Happy
birthday,
birthday, Happy
happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดใครคะ
Happy
อ้าว มันไม่จบ
To
birthday
you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อวยพรให้พี่ปิงหน่อย สุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์วันเกิดขอให้ถูกหวยถูกหวยทุกงวดแล้วก็เอามาเลี้ยงลูกแล้วก็ซื้อโทรศัพท์ iPhone 12 ให้ลูกซื้อของกินนู่นกินนี่ของ
นั่น
เห็นแก่ตัว
แพงๆให้ลูก
เห็นแก่ตัว
โอเค
ขอให้มีความสุข อายุยืนยาวตลอดพันปี
โอเค
แต่
อ่ะ เอวา เอวา
มีความสุขตลอดพันปี
อ่ะ นั่นน่ะ เอวาก็อวยพรนะเนี่ย
ไปละบ๊ายบาย
เออ
ไม่ถ่ายคลิปไปนั่นให้พ่อแล้วลูก
เออ โอเค
วัน